冷圧で一息に押しつぶす。波動のきゅうじゅうきゅう、五流点滅。
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะฮะ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับไอเซนโซสเกะนะฮะ
私の冷圧で自壊しろ。
หรือว่าตัวละครสุดเท่ ร่างของสงครามเพื่อคนเลือดพันปีซึ่งหลายคนอยากได้นะฮะ
私のソウルソサエティ。
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นตัวเก่าแล้วก็ตามแต่ว่า หลายคนอยากได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวนี้กันว่ามียังไงบ้าง แล้วก็เล่นได้ดีไหมครับ ใช้เล่นในกะอะไรได้บ้างนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เขาเป็นเผ่ายมทูตนะฮะ นั่งอยู่บนเก้าอี้ซะด้วย ผู้สังหารฮอนโลนะ ถ้าไม่ตายก็เป็นมังกรห้าตัวนะ แบบของอุราฮาระนั่นแหละ ติดสถานะอ่อนแรง มีลิงก์ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ป้องกัน หกร้อยสามสิบแปด เอ ที เค หกร้อยสามสิบแปด ป้องกัน สามร้อยห้าสิบสี่ critical สามร้อยสี่สิบแปด ถือว่าน้อยครับ เอส พี แปดร้อยสอง ถือว่าเยอะอยู่นะฮะ เยอะในระดับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมครับ Ability มี skill charge นะฮะ skill ที่สาม ชาร์จ Ability เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีปกติบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากโจมตี หกร้อย ก็ถือว่ายังเบาอยู่นะฮะ ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงพอสมควร แรงนิดนึง ไม่มีท่าโจมตีแรงนะ ลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ รอดจากความเสียหายถึงตาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตายเกิดฮะตัวนี้ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวกหนึ่ง โอเค ใช้ได้เลย เวลาติดสถานะผิดปกติบวกห้าวินาที จำนวนระเบิดฉุกเฉินบวกหนึ่ง บาเรียตอนเริ่มบวกสิบ แรงมากๆนะครับ มีแล้วก็มีบาเรียตอนเริ่มบวกสิบด้วย เดี๋ยวเราไปดูการเล่นของเขากันเลยดีกว่า มีบาเรียตอนเริ่มบวกสิบนะครับ กลมๆ การโจมตีก็จะเป็นระยะไกล ไม่มีดาบก็ยังเท่นะ skill ที่หนึ่งฮะ
滑稽だ。
ปั๊บ skill ที่สอง skill ที่สองเป็นแบบหมุนๆนะฮะ skill ที่หนึ่ง
滑稽だな。
อืม เป็นแบบพุ่งไป ตัวไม่ได้พุ่งแต่พลังพุ่งไป skill ที่สองเป็นแบบหมุนๆ
やれやれ。
เห็นไหมฮะ แถมยังมีร่างสีดำของเขาอยู่ด้วยตัวเมื่อกี้ อยู่ในหมุนๆนั่นแหละ แล้วก็ skill ที่สามเป็น skill ชาร์จเลยนะฮะ ปึ๊บ
にじみ出す混濁の紋章、
อ่า ชาร์จ อันนี้ในระดับหนึ่ง
そんなる狂気の器、
และยังชาร์จได้แรงกว่านี้ในระหว่างที่เขาชาร์จก็จะท่องคาถาไปด้วยนะฮะ
湧き上がり否定し、しびれ瞬き眠りを妨げる。
ท่องคาถากับ
蛇行する鉄の王女、
อ่าที่จะเรียกมังกรห้าตัวออกมานะ
絶えず期待する泥の人形。結合せよ、反発せよ、
อ่า
地に満ち、
นานมากครับนานมาก
己の無力を知れ。波動のきゅうじゅう。
ๆ นี่ อันนี้คือชาร์จเสร็จแล้วนะฮะ ชาร์จเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราเราไปดูกัน โอ้โห เป็นตัวที่ชาร์จนานที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะ เฮ้ย เสาบัง
黒執事。
ปาบ หาย อันติฮะ
冷圧で一息に押しつぶす。
อืม
波動のきゅうじゅうきゅう、五流点滅。
ถามว่าเก่งไหม แล้วก็เล่นอะไรได้บ้างนะ หอคอย และหนึ่ง จำไม่ได้ว่าด่านไหน แต่ใช้แน่นอน
やれ。
ไม่ค่อยเก่ง อ่า แต่พอเล่นได้ในระดับหนึ่งฮะ สังเวียนก็ไม่โอเคเพราะว่าไม่ใช่ตัวสังเวียนนะ
にじみ出す混濁の紋章、そんなる詠唱は不要だ。
ตัวนี้มีดียังไงมันก็สำหรับคนสะสมนะ แล้วก็เป็นตัวที่เท่ในระดับหนึ่งเลย เท่มากๆเลย
やれやれ。
ไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะฮะ ผมพูดตรงๆเลย แต่เป็นตัวที่ใครๆก็อยากได้นะ ผมเองก็อยากได้ เพราะมันเป็นตัวที่เท่เท่ตัวหนึ่ง
滑稽だな。
เท่มากๆเลยแหละ ตัวนี้ใส่ของเพิ่ม เอช พี นะฮะ อ่า critical ด้วยก็จะดีนะ เพราะว่า critical มันเบามาก อืม หรือจะเพิ่มเป็น เอ ที เค ก็ได้ เอ ที เค ก็เพราะมันมี อ่า เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติอยู่ แต่มันไม่มี เอ่อ ไม่มี ไม่มี ไม่มีโจมตีทะลุกาดฮะ มันก็เล่นยากนิดนึงสำหรับการตีปกติ ก็เน้นไปทางตี เอส พี ดีกว่านะ สำหรับผมผมผมว่าผมเอา critical ไปดีกว่า เพราะว่า critical มันเบา ผมอยากให้มันแรงขึ้นนิดนึง แล้วก็ เอส พี แรงอยู่แล้ว โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เล่นได้ตัวหนึ่งเลย ดีเลย แต่สำหรับคนธรรมดาที่ได้ตัวเดียวนะ เปิดช่องได้ตัวเดียวก็เปิด เอส พี ไป โอเค
ようこそ、私のソウルソサエティ。
ถามว่ายังเล่นได้ไหมก็ยังพอที่จะเล่นได้ แต่ว่ามันไม่ดีเลย สิบคะแนนผมให้แค่หก หกจุดห้า เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่านะฮะ ยังไม่ดาวแดงเพราะยังไม่เก่ามากเท่าไหร่ ความเท่ สิบเต็มสิบเลย เอาละฮะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเจอกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ